ครับ3วิธีคิดที่ไม่เคยมีใครบอกคุณครับก็สวัสดีนะครับหลายท่านนะฮะวันนี้ก็พบกันอีกหนึ่งวันนะครับเพราะว่า ผมเองก็ไม่ได้มาไลฟ์สดก็น่าจะเป็นเวลา2วันแล้วนะครับ ก็วันนี้นะฮะก็ถือโอกาสเข้ามาทำการไลฟ์สดเพื่อพบปะพูดคุยกับหลายๆท่านนะครับแล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะฮะที่ผมอยากจะนำเสนอนะฮะแล้วก็ แบ่งปันแชร์ความรู้ประสบการณ์ให้กันนะครับเพราะว่า หลังจากที่ทุกท่านนะครับได้ผ่านพ้นนะครับเมื่อปี 2566 ที่ผ่านมาแล้วนะฮะปีนี้ก็เริ่มเป็นปี 2567 นะครับก็3วิธีนี้นะฮะวันนี้ผมเองก็อยากจะมาแบ่งปันแล้วก็แชร์ความรู้บอกกับหลายๆท่านนะครับโดยเฉพาะท่านที่ประกอบธุรกิจอาชีพนะครับหรือท่านที่ทำธุรกิจหลายๆอย่างอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับก็อย่างน้อยๆนะวันนี้นะผมเองก็ อยากให้ท่านได้รู้จักผมมากขึ้นอีกสักนิดนึงนะครับผมรวีโรจน์นะฮะสันติวัฒนาพรนะครับก็ในนามของบริษัทเมธารินพูนทรัพย์999จำกัดนะครับก็ฝากถึงทุกท่านที่ชมย้อนหลังด้วยนะครับเพราะว่า ปีนี้เป็นปี 2567 แล้วนะครับก็ผมเองก็มีข้อมูลข่าวสารหลายอย่างด้วยนะครับที่จะมาแจ้งบอกกับทุกท่านนะครับซึ่งอย่างที่ผมตั้งใจเอาไว้นะว่าเมื่อปลายปี 2566 นะครับว่าปี 2567 ใหม่นี้เนี่ยผมต้องมีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำธุรกิจอาชีพนะโดยเฉพาะสิ่งที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้นะฮะก็ในเรื่องของการส่งเสริมนะครับก็คือเรื่องของโกโก้นะฮะแล้วก็เรื่องของหมากสูงตูแหลมโกอินเตอร์นะครับอย่างน้อยๆนะฮะวันนี้ผมเองก็บอกกับทุกท่านนิดนึงนะครับว่า ทุกวันนี้นะฮะและปัจจุบันนี้ที่ผมส่งเสริมอาชีพมาเนี่ยมาถึงปี 67 นี้นะฮะก็ก้าวเข้าสู่ปีที่6นะครับที่ด้วยการที่เราเริ่มต้นนะครับในการส่งเสริมอาชีพเนี่ย จากเรื่องโกโก้มาก่อนเลยนะครับก็เป็นปี 2561 นะครับซึ่งเราใช้ในเรื่องของการจดทะเบียนเป็นร้านค้านะครับเรายังไม่ได้เป็นในเรื่องของนิติบุคคลก็คือรูปบริษัทนั่นเองนะครับก็หลังจากที่ผมมีความมุ่งมั่นและตั้งใจทำมาตลอดนะฮะในเรื่องการส่งเสริมอาชีพเนี่ย จนมาถึงปี 62 นะครับ ครับก็ทักทายพูดคุยนะสวัสดีครับคุณเสน่ห์ครับขอบคุณมากครับคุณเสน่ห์ฟังเสียงผมชัดเจนไหมฮะกดหนึ่งให้ผมสักนิดนึงนะครับ วันนี้ผมเองก็ได้มีโอกาสนะครับแล้วก็มานำเสนอด้วยนะฮะก็อยากบอกกับทุกท่านด้วยนะครับนะเดี๋ยวเราจะครับสวัสดีมากๆนะครับขอบคุณมากฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าหลังจากที่ผมส่งเสริมอาชีพมานะฮะจนมาถึงปี 62 เนี่ยผมเองก็มาจดเป็นในเรื่องของนิติบุคคลนะครับคือเป็นรูปของบริษัทนั่นเองนะครับ ผมเองก็ทำมาอย่างต่อเนื่องนะฮะทำมาตลอดนะครับในการส่งเสริมอาชีพของตัวเองครับขอบคุณมากนะครับคุณเสน่ห์ครับนะก็ป้องกันการผิดพลาดนิดนึงนะฮะเพราะว่า เราไม่รู้ว่าหลายๆท่านชมอยู่จังหวัดไหนบ้างแล้วระบบสัญญาณมีปัญหานะครับก็หลายครั้งละนะฮะก็เลยต้อง checklist กันนิดนึงนะครับเรื่องสัญญาณครับขอบคุณมากๆนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปต่อนะฮะก็อย่างที่บอกทุกท่านนะครับว่าในการที่ผมส่งเสริมอาชีพเนี่ยก็คือพอปี62มาเนี่ยเราจดเป็นนิติบุคคลเรียบร้อยนะครับด้วยที่ การจัดตั้งบริษัทเนี่ยก็เป็นปกติทั่วไปนะครับด้วยที่เราก็จดทุนทะเบียนปกติคือ1ล้านบาทนั่นแหละนะครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ยการที่ผมตั้งบริษัทมานะฮะแล้วก็ทำมาอย่างต่อเนื่องถึงทุกวันนี้เลยนะฮะพอเราเห็นแล้วว่า มันมีความเปลี่ยนแปลงและมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นนะครับพอปี65ผมก็ได้เพิ่มทุนจดทะเบียนเป็น5ล้านบาทนะครับจนถึงทุกวันนี้นะฮะ ฉะนั้นผมเองก็ฝากถึงทุกท่านนะครับว่าอย่างน้อยๆในการที่ผมก่อตั้งบริษัทขึ้นมาเนี่ยเรามีความตั้งใจทำนะฮะมีความมุ่งมั่นทำถึงแม้ว่าเราจะผ่านอะไรมาก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเกิดจากการที่เราตั้งใจทำนั่นเองนะครับฉะนั้น ปีนี้ปี67ผมเองก็อยากให้ทุกท่านเหมือนผมนะครับก็คือเราต้อง มีนะฮะข้อแรกเลยนะครับที่ผมจะบอกก็คือเป็นการที่เราต้องตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองนะครับไม่ว่าเราจะตั้งเป้าหมายเล็กหรือตั้งเป้าหมายใหญ่ นะฮะซึ่งผมเองก็ตั้งไว้กับตัวเองอยู่แล้วนะครับว่าปี67นี้ทุกอย่างของความชัดเจนนะครับหรือทุกอย่างของการราบรื่นที่ผมทำธุรกิจส่งเสริมอาชีพแล้วก็แปรรูปเนี่ยมันก็จะทำให้เห็นชัดขึ้นมาอย่างเป็นรูปธรรมอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะ ผมขอแจ้งข่าวสารนิดนึงเลยนะครับว่า วันนี้ผมเองก็ไปทางส่วนภาคราชการเขานะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะที่ผมได้รับคำตอบในสิ่งดีๆกลับมานะฮะก็คืออย่างที่ผมตั้งใจเอาไว้นะครับว่าในการแปรรูปโกโก้เนี่ยตอนนี้ผมเองก็เริ่มจะขยับตัวขึ้นนะครับก็คือผมต้องมีพี่เลี้ยงนะฮะก็คือภาครัฐเนี่ยเขาเป็นส่วนช่วยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะแม้กระทั่งเรื่องของ โรงอบอัจฉริยะนะครับซึ่งก็มันก็ใช้เงินไม่น้อยนะฮะก็ทักทายนิดนึงนะครับสวัสดีครับพี่ก้อง อยู่จังหวัดไหนครับตอนนี้ได้ยินเสียงผมชัดไหมครับ กดหนึ่งให้ผมสักนิดนึงนะฮะพี่เพราะว่าผมจะเช็คระบบสัญญาณผมในตัวนะฮะตอนนี้ก็มันก็หลากหลายจังหวัดนะครับที่เข้ามารับชมกันนะฮะหรือว่าหลายๆท่านที่ชมย้อนหลังนะผมเองก็มาบอกข่าวสารไปในตัวนะครับก็เริ่มจากเท่าที่วันนี้ผมไปมานะครับเริ่มจากศูนย์บ่มเพาะนะฮะคือ ในกลุ่มของราชภัฏมหาลัยกำแพงเพชรอย่างที่ผมเคยไลฟ์สดและเคยบอกกับหลายๆท่านไปแล้วนะครับว่าเรามีพี่เลี้ยงที่มาช่วยเสริมนะช่วยมาเติมเต็มนะครับและสุดท้ายวันนี้ก็ได้รับข้อมูลที่ชัดเจนและดีขึ้นนะครับก็คือเดี๋ยววันที่12นะฮะก็ต้องไปพบกับ ครูบาอาจารย์นะฮะที่เขามีในเรื่องของเทคนิคหลายๆอย่างในการแปรรูปโกโก้นะฮะแล้วก็ มีข้อมูลหลายอย่างในเรื่องการที่ต้องทำผลิตภัณฑ์ของตัวเองนะฮะโดยเฉพาะของผมตอนนี้นะฮะก็อย่างที่บอกก็คือชาน้ำผึ้งมะนาวนะครับเราเองก็ได้ลิขสิทธิ์มาเรียบร้อย ได้แบรนด์ตัวเองมาเรียบร้อย ชื่อแบรนด์ลิชินะฮะได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นในเรื่องของบรรจุภัณฑ์แล้วก็เรื่องสติกเกอร์ เรื่องของ ขวดนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเป็นหน้าที่ที่ผมต้องเดินสายต่อเพื่อ ไปหาลักษณะของพี่เลี้ยงนะครับ ที่เขาจะมาช่วยดูแลนะครับ แล้วก็มาช่วยทุกขั้นตอนนะฮะแล้วก็พร้อมกับอุปกรณ์อีกหลายอย่างนะครับ ที่เราได้รับความอุดหนุนนะฮะจากทางส่วนราชการเขา นี่คืออีกส่วนหนึ่งนะครับที่บริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัดนะครับ เรามีความมุ่งมั่นและตั้งใจนะฮะผมเองก็ทำทุกช่องทางนะฮะเพื่อให้ทุกอย่างมันดีขึ้น ให้ทุกอย่างมันเติบโตขึ้นนะครับ แล้วก็ หลายๆอย่างนะครับที่มันเจอมาอยู่นะฮะตอนนี้ผมเองก็เริ่มจะมีช่องทางของตัวเองนะครับ หลายรูปแบบนะก็อย่างน้อยๆฝากถึงพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่มีส่วนเป็นฟันเฟืองขับเคลื่อนให้กับบริษัทเมธารินพูนทรัพย์นะครับ ได้ยืนอยู่ได้ถึงทุกวันนี้นะฮะอย่างน้อยผมเองก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็ไม่ลืมนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยผมต้อง ดัดแปลงตัวเองนะฮะแล้วก็พลิกแพลงให้กับสู่สภาวะปกติให้ได้โดยเร็วนี้นะครับ ก็อีกเรื่องหนึ่งนะอีกเรื่องหนึ่งผมฝากนิดนึงนะครับ ก็คือในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพหมากสูงตูแหลมโกอินเตอร์นะฮะตอนนี้ เป็นที่แพร่หลายกันอย่างเยอะแล้วนะครับ เพราะว่าตลาดเนี่ยต้องการเรื่องหมากสูงตูแหลมตัวนี้สูงมากนะครับ แล้วก็ณปัจจุบันนี้ทางโซนภาคเหนือนะครับ โดยเฉพาะทางจังหวัดเชียงรายเนี่ย เขาก็มีการปลูกกันหลายร้อยไร่นะครับต่อหนึ่งเจ้านะฮะหนึ่งเจ้าหลายร้อยไร่นะครับฉะนั้น ท่านไม่ต้องกังวลนะครับในเรื่องของหมากสูงตูแหลมโกอินเตอร์ด้วยนะฮะตลาดตอนนี้มันต้องการเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็ กำลังรับซื้อกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ทุกพื้นที่โดยเฉพาะภาคใต้นะครับ ภาคเหนือก็อุ้มผางจังหวัดตากท่านลอง search ดูนะฮะเป็นธุรกิจร้อยล้านพันล้านนะครับ ในเรื่องหมากสูงตูดแหลมนะเพราะว่าหลายๆท่านก็ยังไม่รู้จักอีกเยอะนะฮะหลายๆท่านก็อาจจะรู้จักในเรื่องของหมากกลมนั่นเองนะครับ แต่หมากตัวนี้มันเป็นหมากอุตสาหกรรมนะฮะที่ส่งออกนะครับ ส่งออกเพื่อไปแปรรูปนะฮะเป็นในเรื่องของ สีทาบ้านสีย้อมผ้าสีรถยนต์นะครับ แล้วก็เป็น snack ของขบเคี้ยวนั่นเองนะครับกำลังต้องการเป็นอย่างสูงนะฮะแล้วก็ตอนนี้มีข้อมูลที่ผมไปศึกษาแล้วก็ไปดูนะครับว่าหมากสูงตูแหลมตอนนี้เนี่ยเขากำลังนิยมกันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะปี 67 นี้ผมเองก็มั่นใจว่าหมากสูงตูแหลมเนี่ยก็ยังต้องการอยู่เป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าตลาดโลกเขาต้องการนะครับต้องการเยอะจริงๆนะฮะแต่หมากกลมที่เรามีข้อมูลข่าวสารหรือที่เรารู้อยู่เนี่ยอันนี้มันมีทั่วทุกภาคของประเทศนะฮะมีทั่วทุกจังหวัดมีเยอะมากนะครับแต่หมากสูงตูแหลมโกอินเตอร์ตัวนี้เนี่ยมันยังมีน้อยครับแล้วหลายคนก็ยังไม่รู้จักนะครับก็เชิญชวนเลยนะฮะผมเชิญชวนทุกท่านเลยนะครับหันลองมาปลูกดูนะฮะเพราะว่าหมากสูงตูแหลมโกอินเตอร์เนี่ยมันเป็นไม้ยืนต้นนะครับที่เราลงทุนแค่ครั้งเดียวนะฮะเก็บเกี่ยวได้ถึง30 ปี นะครับแล้วท่านมีรายได้กับเขาตลอดนะฮะทุกเดือนตลอดทั้งปีนะครับสามารถเป็นมรดกให้ลูกให้หลานเราได้นะครับหรือว่าหลายท่านที่ เกษียณอายุนะครับไม่ว่าท่านทำอาชีพราชการไม่ว่าท่านทำอาชีพเอกชนนะครับหรือทำธุรกิจอยู่นะฮะบั้นปลายชีวิตเราเนี่ยอายุมากขึ้นแล้วมันไม่ไหวนะครับเราก็ต้องมีสิ่งเหล่านี้นะฮะเข้ามาเติมเต็มเข้ามาช่วยและนี่ก็คืออีกเป้าหมายหนึ่งที่ผมตั้งเอาไว้นะฮะก็คือเป็นเป้าหมายหลักของผมด้วยนะครับ2 product เลยนะฮะฉะนั้นปี67นี้ข้อ1นี้นะฮะฝากให้ทุกท่านนะครับตั้งเป้าหมายกับตัวเองนะฮะไม่ว่า เป้าหมายมันจะเล็กหรือไม่ว่าเป้าหมายมันจะใหญ่นะครับขอให้ทุกท่านนะฮะตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองเอาไว้นะครับซึ่งเป็นปีที่ดีมากปี67นี้นะฮะมันจะก้าวเข้าสู่ เรื่องของเทคโนโลยีนะฮะก้าวเข้าสู่วิวัฒนาการอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ดุเดือดเป็นอย่างมากอันนี้ผมบอกได้เลยฉะนั้น ทุกท่านที่ชมไลฟ์สดผมนะฮะหรือว่าท่านชมย้อนหลังเนี่ย ท่านไม่ต้องกังวลนะฮะท่านคิดว่า อะไรก็แล้วแต่ที่จะนำพาช่วยเหลือธุรกิจเราให้เดินต่อได้นะครับท่านก็รีบเลยฮะ รีบเลยนะครับนี่คือเป้าหมายข้อแรกที่เราต้องมีนะฮะต้องมีเอาไว้นะครับไม่ว่าเป้าหมายนั้นเนี่ยมันจะเป็นเป้าหมายเล็กหรือเป็นเป้าหมายใหญ่แต่ท่านก็ต้องมีในตัวเองนะฮะแล้วก็ลงมือทำทันทีเลยครับนะเพราะผมเชื่อว่าปีนี้เป็นปีของการที่ทุกคนที่มีเป้าหมายของตัวเองนะฮะหรือว่าทุกคนที่ใช้ระบบสื่อทุกช่องทางเนี่ยมันจะตอบโจทย์ให้กับเรานะครับ ผมเองก็ทำมาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับที่ท่านได้เห็นแล้วก็รับชมกันมาแล้วติดตามกันมานะครับอีกหลายๆท่านที่ยังไม่ได้ทำนะฮะก็ผมเองก็ให้ทุกท่านนะครับลองดูนะฮะลงมือทำได้เลยนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยเป็นสื่อตัวช่วยที่ดีที่สุดนะครับถึงอนาคตข้างหน้าได้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นรุ่นลูกหลานเรานะฮะหรือตัวเราเองเนี่ยมันต้องมีแล้วนะครับนี่คือเป้าหมายที่ผมตั้งเอาไว้ด้วยกับตัวเองนะครับแล้วก็ ธุรกิจในการแปรรูปผมเองก็บอกกับทุกท่านได้เลยนะครับว่าผมยังทำอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะโกโก้นะครับที่ผมต้อง แปรรูปให้มันเป็นรูปธรรมขึ้นมานะครับปีนี้ผมตั้งเป้ากับตัวเองว่าบริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัดนะครับจะต้องมีสินค้าออกสู่ท้องตลาดได้มากขึ้นแล้วก็ผมมีความตั้งใจนะครับว่าเราจะมีคาเฟ่สักหนึ่งที่นะครับเป็นคาเฟ่เรื่องของโกโก้นะฮะ 100% นะครับที่จะจำหน่ายปลีกให้กับ พี่น้องทุกท่านนะฮะหรือว่าท่านที่อยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรหรือว่าหลายๆท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ตรงจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยเป็นสายเหนือนะฮะสายเหนือที่มันจะวิ่งขึ้นทางเชียงใหม่นะครับฉะนั้น มันก็ต้องเดี๋ยวก็มีการเช็คอินนะครับต้องเป็นจุดผ่านแน่นอนนะฮะนี่คือเป้าหมายที่ผมตั้งเอาไว้เหมือนกันนะครับว่าผมจะต้องมีร้านคาเฟ่ในการจำหน่ายในเรื่องของโกโก้เหมือนกันในการแปรรูปนะฮะก็ เชิญทุกท่าน นะครับเชิญทุกท่านนะฮะตั้งเป้ากับตัวเองได้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายเล็กหรือเป้าหมายใหญ่นะนี่คือสิ่งสำคัญนะครับแล้วก็ ให้ท่านนะครับใช้สื่อต่างๆนะฮะเป็นตัวช่วยนะอย่างผมตอนนี้ก็เราก็เริ่มจากในเรื่องของการมีร้านเมธารินนะฮะในช่องต่อๆนะครับที่เรามีร้านเมธารินช็อปนะฮะเพียงแต่ว่าสินค้าเรามันยังน้อยนะฮะแต่ว่าปีนี้เริ่มจากเดือนนี้ไปเนี่ยผมมั่นใจนะฮะว่าสินค้ามันจะเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับด้วยการที่ผมเองเนี่ย มุ่งมั่นหาทุกช่องทางนะครับแล้วก็เข้าไปหา mentor คือพี่เลี้ยงนะฮะของภาคราชการเป็นส่วนใหญ่ที่เข้ามาเป็นพี่เลี้ยงช่วยเติมเต็มให้กับทุกอย่างนะครับพร้อมกับมาตรฐานทุกตัวนะฮะมาตรฐานอย.นะฮะมาตรฐาน หลายๆตัวนะครับที่เราคาดหวังเอาไว้นะฮะแล้วก็คิดว่ามันจะตอบโจทย์ให้กับเรานะฮะนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมได้ ตั้งเป้ากับตัวเองนะฮะตั้งเป้านะครับตั้งเป้ากับตัวเองเอาไว้นะฮะที่อยากจะให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยก้าวไปด้วยกันนะครับแล้วก็ลูกค้าผมด้วยโดยเฉพาะหลายๆท่านที่ ช่วยเหลือนะฮะช่วยเหลือเป็นฟันเฟืองให้กับผมนะฮะกับบริษัทเนี่ยก้าวมาถึงได้ถึงทุกวันนี้นะฮะตรงนี้ผมเองก็ยืนยันนะครับว่าไม่ต้องกลัวนะครับเพราะหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมกำลังดำเนินการอยู่ตอนนี้นะฮะมันจะมีความชัดเจนและเปลี่ยนแปลงขึ้นนะครับแล้วทุกอย่างมันจะแก้ปัญหาได้ทั้งหมดของมันเองนะครับด้วยการที่ผมเป็นคนที่ตั้งใจทำอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรก็ช่างนะฮะอันนี้ก็บอกกับหลายๆท่านด้วยนะครับแล้วก็เรื่อง หมากสูงตุแหลมโกอินเตอร์ด้วยนะครับตรงนี้การตลาดตอนนี้นะฮะก็เป็นที่ต้องการเป็นอย่างมากโดยเฉพาะเรามีโรงงานของโรงงานจีนเขาอะนะครับมาตั้งที่ประเทศไทยเรา2โรงใหญ่ๆนะฮะภาคใต้1ที่แล้วก็ภาคตะวันออก1ที่นะครับและยังมีโรงที่เขา ประกาศรับซื้ออยู่เพื่อส่งออกนะครับตอนนี้ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะนี่คือเรื่องของ อาชีพนะครับหลายท่านที่สนใจที่อยากปลูกนะฮะท่านก็ลองเข้าไปดูในเพจของบริษัทได้นะครับเมธารินพูนทรัพย์99จำกัดนะฮะหรือท่านที่จะโทรเข้ามาคุยกับผมก็ได้นะฮะ096-935-2462 นะครับตรงนี้เรายินดีให้คำปรึกษานะครับแล้วก็ท่านติดขัดตรงไหนอยากจะปรึกษาเรื่องอะไรนะครับโดยเฉพาะการปลูกหมากสูงตูแหลมโกอินเตอร์เนี่ย ตรงนี้ผมยินดีให้คำแนะนำได้นะครับตรงนี้ก็เรายังต้องการพื้นที่อีกเยอะนะฮะในการปลูกหมากสูงตูแหลมโกอินเตอร์นะครับเพราะว่ามันเป็นมรดกที่เป็นธุรกิจเงียบนะฮะที่หลายๆคนยังไม่รู้จักแล้วก็เป็นมรดกที่ยั่งยืนนะครับคืออยู่ถึง30ปีเลยนะฮะมันไม่ใช่เป็นแค่ปี2ปีแล้วก็มันล่มไปไม่ใช่อย่างนั้นนะครับหมากนี้ก็ยังเป็นที่ต้องการอีกเยอะนะครับแล้วก็ดูแลง่ายฮะดูแลง่ายนะครับมันไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลงนะฮะมันไม่มีอะไรจุกจิกกวนใจเรานะครับสามารถปลูกทิ้งได้เหมือนกัน นะครับแต่ถ้าเราดูแลเขาเป็นอย่างดีนะเป็นเรื่องธรรมดาครับมันก็ต้องตอบโจทย์ให้กับเรานะฮะรายได้เราก็จะมากขึ้นนะฮะทุกอย่างในเรื่องการทำการเกษตรนะครับถ้าเราดูแลใจใส่เขานะฮะมันก็ต้องได้ผลผลิตตามนั้นนะโดยเฉพาะตอนนี้เรื่องของหมากสูงตูแหลมโกอินเตอร์นะครับ
เบอร์ขอเบอร์
ครับเบอร์โทรผมนะฮะท่านโทรเข้ามาได้นะครับ 096-935-2462 นะครับ 096-935-2462 นะฮะโทรเข้ามาได้นะครับยินดีให้คำแนะนำปรึกษาด้วยนะฮะเพราะว่าตอนนี้ ผมเองก็ทำธุรกิจ2ตัวนะฮะ2 product เลยคือโกโก้กับหมากสูงตู่แหลมโกอินเตอร์นะฮะหมากสูงตู่แหลมตอนนี้เราก็ได้พี่เลี้ยงในเรื่องของสหกรณ์การเกษตรนะขออนุญาตเอ่ยนามทางเขานะฮะเพราะเขาให้โอกาสทางบริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัดก็คือสหกรณ์การเกษตรอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางนะฮะโดยผู้จัดการดานะฮะท่านเป็นคนมีวิสัยทัศน์นะครับท่านก็ยินดีให้ผมเข้าไปนำเสนอไป present นะฮะเรื่องหมากสูงตู่แหลมโกอินเตอร์นะครับกับทางคณะกรรมการกับท่านประธานนะฮะแล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีเมื่อปีที่แล้ว1ปีเต็มๆนะครับที่ผมส่งเสริมอาชีพหมากสูงตู่แหลมโกอินเตอร์เนี่ยได้รับการตอบรับจากสหกรณ์การเกษตรอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางนะฮะแล้วมีพี่น้องเกษตรกรปลูกไปพอสมควรนะครับก็เกือบจะแตะ 40-50 ไร่เกือบจะ100 ไร่นะครับเราก็ยังส่งเสริมอยู่ต่อเนื่องนะครับแล้วก็ยังมีพี่น้องเกษตรกรทั่วๆไปอีกนะครับที่โทรเข้ามาปรึกษาโทรเข้ามาพูดคุยนะครับว่าหมากสูงตู่แหลมโกอินเตอร์มันเป็นยังไงปลูกแล้วรายได้ยังไงมีรายได้แบบไหนนะฮะอันนี้ guideline คร่าวๆนะครับรายได้มี2อย่างนะฮะก็คือเรื่องของผลผลิตหมากเรารับซื้อเป็นทลายปาล์มนะครับเป็นทลายปาล์มเลยนะฮะไม่ได้ซื้อเป็นลูกเล็กๆนะครับชั่งเป็นกิโลแบบนั้นเลยนะครับแล้วก็2รายได้จากกาบหมากกาบหมากเหมือนกาบมะพร้าวครับกาบท่านน่าจะรู้จักกาบมะพร้าวนะฮะกาบหมากตัวนี้ก็สามารถมีรายได้เหมือนกันนะครับไปทำถ้วยชามช้อนตะเกียบนะฮะก็ส่งออกด้วยแล้วก็มีโรงแรมใหญ่ๆที่เขาต้องการด้วยนะฮะหรือว่าห้างใหญ่ๆเขาก็ต้องการเหมือนกันเพราะว่า ลดโลกร้อนนะฮะลดการใช้กล่องโฟมนะครับท่านมีรายได้2ทางนะฮะก็มีพี่น้องเกษตรกรทางภาคเหนือเนี่ย ทุกวันนี้ที่ผมกำลัง ศึกษาแล้วก็ตามเขาอยู่นะครับเขาก็ยังทำอยู่เลยเขาก็ยังเอากาบหมากเนี่ย มาล้างขัดตากแดดแห้งนะครับแล้วก็ไปทำถ้วยทำช้อนแล้วก็ส่งเหมือนกันก็มีนะครับถ้าลองดูนะฮะเพราะว่า ปีนี้เป็นปีที่น่าสนใจมากในการที่ทำการเกษตรนะครับ หลายๆท่านนะฮะก็ลองศึกษาดูนะครับลองศึกษาทุกอย่างตอนนี้มันตอบโจทย์ให้กับเรานะครับคือเรื่องเทคโนโลยีนี่แหละนะครับมันสามารถค้นหาได้ทุกอย่างทุกช่องทางที่เราอยากรู้นะครับผมฝากทุกท่านที่ชมย้อนหลังด้วยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะนะครับทั้งช่องแอปฟ้าแอปแดงนะฮะช่องแอปแดงเราเนี่ยก็กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วก็ช่องต่อๆด้วยนะครับเดี๋ยว ช่วงต่อๆไปนะครับผมมีเวลามีโอกาสเนี่ยผมก็จะไลฟ์สดในช่องต่อๆเขาบ้างนะครับเพราะว่ามีพี่น้องเกษตรกรมีลูกค้าหลายท่านสนใจนะฮะแต่ก็ยังไม่ได้คุยกันเป็นทางการเท่าไหร่นะครับ ส่วนในวันนี้ที่ผมมาทำการไลฟ์สดนะฮะออกทั้งช่องของแอปฟ้าด้วยนะฮะแล้วก็มีช่องต่อเสริมเข้ามาด้วยเราก็คุยกันไปทั้งหลากหลายเลยนะครับหลากหลายมิติแล้วก็เพิ่มในเรื่องของเกร็ดความลับนะฮะหรือผมแบ่งปันแชร์ความรู้ประสบการณ์ให้นะอย่างที่ผมบอกข้อหนึ่งนะฮะฝากทุกท่านนะครับให้ตั้งเป้ากับตัวเองนะฮะไม่ว่าเป้าเล็กหรือเป้าใหญ่นะครับให้เราตั้งเอาไว้นี่เพิ่งแค่เริ่มต้นเป็นเดือนแรกของปี 2567 นะครับผมเชื่อมั่นว่าทุกท่านนะฮะก็สามารถทำธุรกิจที่เราทำอยู่ให้ก้าวเดินต่อไปได้เหมือนผม นะฮะ ครับเพราะว่าปีนี้เขาเรียกเป็นปีมังกรทองอยู่แล้วนะฮะเป็นปีที่น่าสนใจมากนะครับก็คงจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเยอะนะฮะนี่ก็คือข้อหนึ่งที่ผมบอกนะครับก็ลองดูนะฮะข้อ2นะฮะข้อ2ที่ผมอยากจะบอกกับทุกท่านนะครับว่า ให้เรานะฮะหันมาสำรวจตัวเองนะครับสำรวจตัวเองนะฮะสำรวจตัวเองยังไงครับก็คือสำรวจสิ่งที่มันผ่านมานะครับหมายถึงว่าธุรกิจที่เราทำไม่ว่าท่านทำธุรกิจอะไรอยู่ไม่ว่าท่านประกอบอาชีพอะไรอยู่นะฮะลองหันกลับมาสำรวจดูครับว่าปีที่แล้ว เราเจอปัญหาอะไรบ้างนะฮะปีที่แล้วเราติดขัดเรื่องตรงไหนบ้างนะฮะหันกลับมาสำรวจดูนะครับแล้วมาถึงปีนี้เป็นปี67ปีมังกรทองเนี่ยเราก็จะได้เริ่มต้นได้เลยนะครับเริ่มต้นถีบตัวเองขึ้นนะฮะหลังจากที่เราสำรวจตัวแล้วนะฮะสำรวจตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับทุกอย่างครับเนาะในการทำธุรกิจอาชีพในการทำอะไรก็แล้วแต่ของตัวเราเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะฮะที่เราจะต้องหันกลับมาดูสักนิดนึงว่า เราจะต้องปรับปรุงอะไรจะต้องแก้ไขอะไรให้มันดีขึ้นนะตัวผมก็เหมือนกันนะครับ บริษัทผมเองเนี่ยเจออุปสรรคอะไรมานะครับติดขัดตรงไหนนะแล้วก็เราเดินเนี่ยเราเดินไปลักษณะแบบไหนนะฮะตรงนี้ผมก็สำรวจตัวเองนะฮะปีนี้แล้วครับเป็นปีที่ผมจะต้อง ก้าวทะยานพุ่งขึ้นนะฮะที่ผมตั้งใจเอาไว้นะครับเรื่องโกโก้เรื่องหมากสูงตูแหลมโกอินเตอร์นะฮะเพราะว่าเรามีเป้าหมายตัวเราแล้วนะครับอย่างที่บอกทุกท่านนะฮะเป้าหมายของผมของบริษัทเนี่ยผมจะต้องมีคาเฟ่หนึ่งที่เพื่อจำหน่ายปลีกในเรื่องการแปรรูปโกโก้นะครับแล้วก็2เป้าหมายที่ผมตั้งนั่นก็คือ เรื่องของหมากสูงตูแหลมโกอินเตอร์นะครับมันจะมี ในเรื่องของช่องทางตลาดนะมันเป็นตลาดนอกเลยนะครับหมากสูงตูแหลมโกอินเตอร์เนี่ย น่าสนใจนะฮะเพราะว่าทั่วโลกต้องการมากนะครับในหมากตัวนี้นะฮะสามารถเป็น snack ของขบเคี้ยวได้ด้วยโซนยุโรปอังกฤษรัสเซียอเมริกานะฮะเขาก็ยังมีกลุ่มวัยรุ่นชอบอมเคี้ยวกินนะฮะเพื่อปรับอุณหภูมิในร่างกายให้มันอุ่นขึ้นนะเพราะโซนยุโรปมันหนาวอยู่แล้วนะครับมีทั้งหิมะมีทั้งติดลบเยอะมากนะฮะแต่เวลาเขาขบเคี้ยวสิ่งเหล่านี้เข้าไปเนี่ยคือเปลือกหมากนะฮะเปลือกหมากเวลาอมขบเคี้ยวแล้วเนี่ยมันจะทำให้เขาเนี่ยอบอุ่นขึ้นนะฮะร้อนๆขึ้นนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เขาต้องการนะฮะฉะนั้นเรื่องของหมากสูงตูแหลมโกอินเตอร์เนี่ยท่านไม่ต้องกังวลละนะครับเพราะว่า มันกำลังเป็นที่นิยมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับและกำลังตอบโจทย์ให้กับตัวเองนะโดยการที่พี่น้องคนไทยเราเนี่ยก็ยังไม่รู้จักเยอะนะฮะรู้จักแต่หมากกลมนะฮะอย่างที่ผมบอกหมากกลมเนี่ยเขาเป็นหมากเคี้ยวกินกับพลูนะฮะผมไปบางพื้นที่เขาบอกว่าจะปลูกทำไมหมากอะปลูกแล้วมันก็ไปเคี้ยวกินจริงๆเราไม่ใช่นะฮะหมากที่ผมไปแล้วไปส่งเสริมเนี่ยมันต่างกันสิ้นเชิงนะฮะมันเป็นหมากอุตสาหกรรมสิ้นเชิงนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมก็ให้ท่านดูนะฮะดูตัวอย่างเนี่ยตัวนี้ที่ผมบอกนะฮะ เนี่ยคือตัวเนี้ยมันเป็นตลาดโลกที่เขาต้องการนะครับก็ในหนึ่งซองตัวนี้นะฮะก็จะเป็นชิ้นแบบนี้เลยนะเขาใส่เข้าไปในซองเล็กๆนะฮะเดี๋ยวผมออกให้ดูนะเนี่ย นะครับเนี่ยมันเป็นชิ้นเป็นชิ้นอย่างนี้นะครับนะมันเป็นชิ้นที่คือเปลือกหมากนั่นแหละที่เขาใช้อมนะฮะอมของขบเคี้ยวสามารถทำเป็นยาสีฟันก็ได้สามารถทำเป็นสมุนไพรก็ได้นะครับเยอะมากนะฮะนี่คือการแปรรูปหลากหลายของหมากสูงตุแหลมโกอินเตอร์นะฮะไม่ต้องกลัวเรื่องของการตลาดนะครับเพราะว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราปลูกเราทำไปแล้วเนี่ยมันตอบโจทย์ด้วยการแปรรูปท่านทำไปเลยครับเพราะว่าปลายทางมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับแต่เรื่องการเกษตรอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำแล้วเนี่ยมันไม่มีการแปรรูปมันก็ไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับเพราะว่าตลาดเราก็ไม่รู้เป็นยังไงนะครับอีกมุมนึงผมสามารถพูดแบบนี้ได้เพราะว่าทุกวันนี้ที่ผมส่งเสริมมาเข้า6ปีนี้แล้วนะฮะอย่างโกโก้เนี่ยผมก็ต้องแปรรูปเหมือนกันนะครับแปรรูปทุกอย่างเป็นโกโก้แมสเป็นช็อกโกแลตนะครับแล้วก็เป็นในเรื่องของชาโกโก้เป็นชาน้ำผึ้งมะนาวนะฮะอันนี้ผมเริ่มแล้วนะครับเริ่มขยับแล้วนะครับเพียงแต่ว่ารูปธรรมยังไม่ออกเป็นชิ้นเป็นอันเพราะว่าเราต้องการในเรื่องของมาตรฐานอย.ด้วยแล้วก็สิ่งที่เราตอนนี้ผมไปติดต่อทางภาครัฐอยู่ก็ได้รับคำตอบกลับมานะครับเดี๋ยวเขาก็จะมาเข้ามาหาผมที่บริษัทนี่แหละก็คือเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงให้ว่าจะต้องทำยังไงบ้าง1 2 3 4 5นะครับนี่คือจุดเป้าหมายที่ผมได้รับคำตอบมานะครับพร้อมกับโลโก้ อย่างขออนุญาตเอ่ยนามคุณเสน่ห์นิดนึงนะฮะอย่างที่เมื่อประมาณน่าจะปี2ปีที่แล้วนะครับเรื่องของ แบรนด์ลิขสิทธิ์ที่ผมจดไปเนี่ยตอนนี้ผมได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถติดแบรนด์โลโก้ตัวนี้ได้เลยเดี๋ยวเราจะมานำเสนอและโชว์กันนะนี่คือปลายทางนะปลายน้ำ ที่จากที่ผมต้นน้ำส่งเสริมมาเรื่องโกโก้ถึงตอนนี้เป็นปลายน้ำแล้วนะฮะรับซื้อเพื่อแปรรูปอย่างเดียวนะฮะนี่คือเรื่องโกโก้นะครับส่วนเรื่องหมากอย่างตัวนี้ท่านเห็นนะฮะนี่ก็ปลายน้ำเหมือนกันนะครับเป็นของขบเคี้ยว snack นะฮะท่านไหนที่มี ญาติพี่น้องมีเพื่อนฝูงทำงานไต้หวันนะครับเขาจะรู้จักดีเลยนะฮะจะเป็นของขบเคี้ยวเขามีสาวเชียร์หมากนะครับประเทศไต้หวันเนี่ยถนนตามซอกซอยต่างๆมีสาวเชียร์หมากเยอะมาก นะฮะนี่ก็ส่วนหนึ่งนะฮะครับอย่างที่ผมบอกทุกท่าน ได้รับฟังและชมกันดูนะฮะนี่คือเรื่องหมากสูงตูแหลมโกอินเตอร์ด้วยนะครับโอเคนะครับก็ อย่างข้อ 2 ที่ผมบอกก็หลังจากที่เราสำรวจตัวเองแล้วนะฮะปีนี้เป็นปีมังกรทองปี 67 นะครับก็หวังนะฮะหวังเหมือนกันว่าหลายๆท่านมันก็จะตอบโจทย์ของให้กับตัวเราด้วยนะครับและเป้าหมายที่เราทำก็ต้องสำเร็จด้วยนะครับเราไปสุดท้ายกันข้อ3นะฮะข้อ 3 นี้ผมถือว่าเป็นข้อที่ต้องทำเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าข้อ 3 นี้เขาบอกว่าการที่เราจะมีวิธีการต่างๆเป้าหมายต่างๆตัวเราเนี่ยเราต้องมีความเชื่อนะครับมีความเชื่อแล้วก็มีความศรัทธาในตัวเองด้วยนะนี่ก็สำคัญมากๆนะครับ ผมยกตัวอย่างตัวผมนะฮะในเมื่อทุกอย่างที่ผมทำมาตั้งแต่ปี 61 จนถึงปี 67 นี้นะฮะก็เข้า 6 ปีนี้เนี่ยผมมีความเชื่อตัวเองครับว่า ผมต้องทำสำเร็จ ผมต้องทำได้นะฮะและผมก็ต้องมีเป้าหมายตัวเองได้สุดท้าย ปี 67 ปีนี้ผมก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงของ ตัวผมเองขึ้นคือสิ่งที่ผมเชื่อและทำมาโดยตลอดเข้าปีที่ 6 นี้นะครับ แล้วผมเองก็ศรัทธาในสิ่งที่ผมทำคือพี่น้องเกษตรกรนะฮะสินค้าที่ผมทำก็คือเรื่องการส่งเสริมโกโก้แล้วก็หมากสูงตู้แหลมโกอินเตอร์นะครับผมก็ต้องศรัทธาสิ่งที่ผมทำเป็นเรื่องของสินค้านะฮะว่าผมศรัทธาและผมทำไปแล้วเนี่ยผมต้องได้รับผลกลับมาก็คือในเรื่องของ ตัวเงินนะครับตัวที่ผมจะต้อง ทำธุรกิจตัวนี้ให้มันเติบโตขึ้นผมก็ต้องศรัทธาในสิ่งเหล่านี้นะฮะทุกท่านก็เช่นกันนะฮะถ้าท่านทำอะไรของตัวท่านเองแล้วเนี่ยประกอบธุรกิจอาชีพตัวท่านเองแล้วเนี่ยท่านไม่มีความเชื่อท่านก็จะเหนื่อยมากเลยนะครับหรือถ้าท่านไม่มีความศรัทธาในตัวเองท่านก็จะลำบากมากนะครับเพราะว่าสิ่งที่ท่านทำเนี่ย มันต้องควบคู่ไปทั้งสองอย่างด้วยนะครับทั้งเชื่อของตัวเองในการที่เราทำทั้งศรัทธาในสิ่งที่เราทำด้วยนะตรงนี้นะครับข้อ3นี้นะฮะผมถือว่าเป็นข้อที่สำคัญกับการที่ เหมาะกับปีนี้ปี 2567 เหมาะกับปีมังกรทองกับหลายๆท่านด้วยนะฮะแล้วก็ตัวผมเองด้วยนะครับ นะฮะเราต้องมีความเชื่อตรงนี้ของตัวเราด้วยนะครับในสิ่งที่เราทำนะฮะแล้วก็ศรัทธามันให้เป็นอย่างมากนะครับแล้วมันจะตอบโจทย์ให้กับตัวเรานะครับท่านต้องการอะไรท่านก็ต้องเชื่อมั่นในตัวท่านเองนะผมเองก็เหมือนกันสิ่งที่ผมต้องการก็คือความเจริญเติบโตของบริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัดนะครับสิ่งที่ผมทำผมศรัทธาในเรื่องสินค้าที่ผมทำนะครับมันจะต้องมีการแปรรูปที่มันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วมันตอบโจทย์ตัวมันเองนะครับพร้อมกับพี่น้องเกษตรกรที่เป็นลูกไร่ของทางบริษัทที่ผมส่งเสริมมาอย่างยาวนานนะครับ เข้า5ปีนี้เข้า6ปี นะครับแล้วพี่น้องเกษตรกรเองก็มีรายได้ที่ยั่งยืนนะครับอันนี้ก้าวไปพร้อมกันครับนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำมาเข้าปี 67 นี้นะครับก้าวไปพร้อมกับบริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัดนะครับอันนี้ผมเองก็ให้ความมั่นใจกับพี่น้องเกษตรกรด้วยแล้วก็ลูกค้าผมด้วยนะฮะที่ เป็นผู้มีอุปการะคุณนะครับลูกค้าที่เป็นฟันเฟืองตัวหนึ่งมาขับเคลื่อนบริษัทให้มันหมุนนะครับแล้วให้มันเจริญเติบโตขึ้นถึงทุกวันนี้ ผมยืนได้เพราะว่า พี่น้องเกษตรกรนะครับยืนได้เพราะลูกค้าของผมนั่นเองนะครับแล้วขอให้ทุกท่านนะฮะ มีความมั่นใจในตัวผมนะครับ ขอให้ทุกท่านสบายใจในตัวผมนะฮะเพราะว่าผมเป็นคนที่ตั้งใจทำนะครับแล้วผมทำมาอย่างต่อเนื่องทำมาถึงทุกวันนี้นะฮะแล้วจะทำแบบนี้ตลอดต่อไปเรื่อยๆนะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความมั่งคั่งร่ำรวยนะฮะแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับและมีความสุขด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่